สวัสดีครับ วันนี้ก็มีพระวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมี เป็นเหรียญหลวงปู่คำบุนะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ หลวงปู่คำบุ คุตตจิตโต วัดกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ 28 พฤศจิกายน 2555 นะครับ เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับ ย้อนยุครุ่นแรกของท่านนะครับ รุ่นแรกของท่านก็ปี 2522 นะครับ ด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกับรุ่นแรกเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าของเหรียญเหมือนกันกับรุ่นแรกเลยนะครับ ต่างแค่พศนะครับคำว่ารุ่น หนึ่ง 2555 นะครับ เหรียญมีไม่เยอะนะครับมาแบ่งให้ครับวันนี้ครับ คือคิดถึงท่านนะครับ คือหลวงปู่คำบุท่านมรณะนะครับวันที่ 11 กุมภาพันธ์นะครับ 2557 นะครับ ที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับตอนนั้นนะครับ อายุท่านก็ตอนนั้นก็91 ปีนะครับ ก็เลยคิดถึงท่าน อยากจะแบ่ง ครับสำหรับท่านที่มีจิตศรัทธาในตัวหลวงปู่นะครับ ออกสร้างที่วัดนะครับ ผ่านพิธีการปลุกเสกอย่างดีนะครับ สำหรับ เกริ่นประวัติท่านนิดนึงนะครับ หลวงปู่คำบุท่านก็ร่ำเรียนวิชาอาคมจาก พระอาจารย์รอดนะครับ วัดบ้านม่วงนะครับ ซึ่งพระอาจารย์รอดนะครับก็เป็นศิษย์หลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ พระเกจิดัง ในตัวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลวงปู่รอด นันทโลนะครับวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ พระอาจารย์รอดวัดบ้านม่วงนะครับ ก็อยู่รับใช้ หลวงปู่รอดนะครับวัดทุ่งศรีเมืองจนท่านมรณะนะครับ สำหรับพระอาจารย์รอดนะครับ ที่ลูกศิษย์หลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับ ท่านเป็นพระที่มีวิชาอาคมแก่กล้าอีกรูปหนึ่งนะครับ พระอาจารย์รอดนี่นะเป็นคน บ้านเดียวกับหลวงปู่คำบุวัดกุดชมพูนะครับละแวกเดียวกันนะครับ หลวงปู่คำบุก็ตั้งแต่สมัยท่านบวชเณรแล้วนะครับ ท่านก็แวะไป กราบ พระอาจารย์รอดนะครับ หลวงปู่เป็นคน นิ่งนะครับสงบนะครับเรียบร้อยนะครับ หลวงปู่รอดท่านก็คงเมตตานะได้เมตตาถ่ายทอดวิชาอาคม ให้หลวงปู่คำบุนะครับ หลวงปู่ก็ร่ำเรียนวิชาอาคมจากฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่รอดนะครับพระอาจารย์รอดนะครับวัดบ้านม่วงนะครับ จนหลวงปู่คำบุ บวชเป็นพระนะครับ ท่านก็ยังไปมาหาสู่อาจารย์อยู่นะครับ ไปร่ำเรียนวิชาอาคมอยู่นะครับ ท่านก็จะได้ร่ำเรียนวิชาพวกเมตตามหานิยมนะครับพวกสีผึ้งนะครับ และวิชาต่างๆอาจารย์รอดถ่ายทอดวิชาให้นะครับ จนเชี่ยวชาญนะครับ ส่วนสีผึ้งหลวงปู่คำบุนะครับ คนละแวกแถวนั้นนะครับต่างก็ว่าเมตตามหานิยมนะครับ ชาวบ้านใกล้ๆนะครับต่างศรัทธานะครับ นิยมชมชอบนะครับเพราะได้ไปแล้ว เมตตาค้าขายนะครับ ทำมาหากินเจริญขึ้นนะครับผม ท่านก็ได้มาวิชาอาคมมาจากหลวงปู่รอดวัด บ้านม่วงนะครับ แล้วพักหลังท่านยังได้ออกเดินธุดงค์นะครับ ศึกษาด้านวิปัสสนากรรมฐานนะครับ และวิทยาคมต่างๆนะครับสาย สมเด็จลุนนะครับ วัดเบิร์นชัยนะครับนครจำปาสักนะครับผม พอหลวงปู่กลับมาวัดอยู่วัดกุดชมพูนะครับ ท่านก็ให้ความเมตตานะครับกับญาติโยมทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่แวะเวียนเข้าไปกราบท่านนะครับบางทีเราเห็นแล้วนะครับ ท่านมีแต่ให้นะครับผมหลวงปู่คำบุ บางทีเราเห็นแล้วเรายังเหนื่อยแทนเลยครับผม ใครๆก็เข้ากราบ ท่านได้ทุกคนนะครับ ให้ทำอะไรท่านก็ทำให้ทุกคนนะครับ ทุกคนที่เข้ามาแล้วสวัสดีนะครับ ทักกันเข้ามาได้นะครับ จะได้มองเห็นครับผม นี่ก็เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับของท่านนะครับด้านหลังนะครับผม ประวัติท่านก็คร่าวๆนะครับ ยังไม่จบนะครับประวัติท่านมีเยอะครับ ด้านหลังเหรียญย้อนยุคนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับเท่ากับเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ อักขระยันต์เหมือนกันหมดครับด้านหลัง นะครับเหรียญไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับเหรียญกำลังน่ารักนะครับ เท่ากับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ ทวดรุ่น2นะครับ 402เท่ากับเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เนี่ย นะครับ ด้านหน้าครับด้านหน้าของท่านนะครับมีโค้ดนะครับมีอักขระยันต์นะครับ เขียนชื่อท่านนะครับวัดกุดชมพูพิบูลจังหวัดอุบลนะครับ ด้านหน้าเหรียญครับนี่ สวยครับ เป็นเหรียญย้อนยุค ปี 2555 นะครับ ทางวัดจัดสร้างเองนะครับผม สำหรับเหรียญนี้นะครับ เหรียญย้อนยุคแบ่งให้บูชานะครับ พิเศษเลยนะครับ คิดถึงท่านครับ นำมาแบ่งกันครับ ท่านมรณภาพวันที่ 11 กุมภาพันธ์ครับ 2557 นะครับ คิดถึงหลวงปู่นะครับ ท่านใดศรัทธานะครับ ศรัทธาในตัวหลวงปู่นะครับ อยากได้เหรียญ ที่ผ่านพิธีนะครับเจตนาดีนะครับ เอาไปบูชานะครับ แบ่งให้บูชาเหรียญละ300 บาทนะครับ มีไม่เยอะนะครับผม สำหรับท่านใด ที่สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยครับ เหรียญย้อนยุคนะครับ ย้อนยุครุ่นแรกของท่านนะครับ ส่วนท่านใดนะครับ อยากสอบถามนะครับ พระวัตถุมงคลอื่นๆนะครับ ก็ทักเข้ามาได้เหมือนกันนะครับผม การสำหรับวันนี้นะครับผม ขอขอบคุณ พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและให้กำลังใจกันนะครับ ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ มีเงินใช้ มีความสุข สวัสดีครับ